วันนี้ค่ะมิ้นจะพาทุกคนมาชม FORD FOCUS ตัวที่ล่าสุดที่เราได้มานะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสภาพคือสวยมากคือนางฟ้าเลยนะคะ กระจังหน้าเหมือน Aston Martin เลยนะคะ อันนี้เป็น C segment ที่แรงม้าเยอะที่สุดในรุ่นนะ ชื่อเต็มๆของน้องก็คือ Ford Fiesta ไม่ใช่ FORD Focus นะคะ <laughs> มุกแหละ EcoBoost ค่ะ Turbo เนาะตัวนี้นะคะ จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบหก สภาพโดยรวมทั่วไปนะคะ อันนี้คือเดิมๆเลยนะ มินยังไม่ได้เก็บสีเก็บอะไร แต่ว่าสภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์ค่ะ ก็ดูโดยรวมแล้วเนาะ สภาพเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูในฝากระโปรงนะคะ แล้วก็แกะดูในส่วนของขอบข้าง เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงสักครู่ค่ะ สภาพห้องเครื่องโดยรวมทั่วไปนะคะน็อตไม่ขยับสักจุดเนาะ เครื่องยนต์เป็น EcoBoost Turbo Ti-VCT หรือว่า Twin Independent Variable Camshaft นะคะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า โอ้โห แรงม้าเยอะที่สุดในรุ่น ดูซิ ดูดีน็อตไม่ขยับสักจุดเลยนะคะเนาะ เดิมทุกชิ้นนะ นี่ทำความสะอาดให้ลูกค้าแล้วนะคะ เออได้อยู่นะ เนี่ย โอ้โห สภาพโดยรวมนะคะ ฝากระโปรงนะคะ น็อตไม่ขยับเลย อันนี้ในส่วนของด้านหน้านะคะ เดี๋ยวดึงให้ดูในขอบประตูบ้างน็อตเป็นยังไงบ้าง รอยอาร์คโรงงานยังมีอยู่ไหมอะไรยังไงนะคะ อ่ะ ขออนุญาตดึงขอบประตูให้ดู โอ้โห ดูสิ เห็นปะ ไม่มีความเลยนะคะ นี่นะคะ ขอบประตูนะคะ นี่ขอบเสาบีนะคะ สมบูรณ์เลยอะ นี่ ไม่มีร่องรอยการทำสีหรือคว่ำมานะคะ อันนี้ในส่วนของคนขับเนาะ ด้านหน้าเราไปดูแล้ว เราไปดูฝาท้ายกันบ้างดีกว่า ขอดู อ่ะ ด้านหลังหน่อยซิเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตเปิดดูด้านหลังนะคะ โอ้โอลืมไป เปิดจากกุญแจได้ <laughs> นี่นะคะปึ๊บ นี่นะคะ เปิดดูด้านหลังนิดนึง ข้างหลังนะคะ โห นี่ นี่ท้องอ่างล้อยางอะไหล่ค่ะ ไม่มีชนหลังนะคะ ดูสีด้านหลังนะคะ นี่คือเราจะไล่ดูตะเข็บด้านหลังเนาะ ถ้ารถโดนชนจากด้านหน้าด้านหลังเนี่ย เราจะเห็นชัดๆเลยว่าตัวท้องอ่างอ่ะ มันจะไม่มีสภาพแบบนี้นะ ถ้ารถคันไหนที่โดนชนจากด้านหลังมานะคะ อ่างจะไม่ อ่างมันจะบุบไปนะคะ คันนี้ก็คือไม่มีชนนะคะ ด้านหน้าฝั่งคนขับไปแล้ว ขอดูตะเข็บฝั่งอ่ะ ด้านหลังบ้าง คนนั่งด้านหลังนะคะ นี่ แป๊บหนึ่ง เอ๊บ ดูสิ นี่นะคะน็อต ตะเข็บเดิมๆเลยนะคะ รอยอาร์คโรงงานนะคะ ไม่มีคว่ำนะคะเนาะ เออ สภาพโดยรวมทั่วไปคันนี้ไม่สองหมื่นแท้ไหม ขออนุญาตเปิดดูในเรียกว่าสมุดคู่มือนิดนึงนะคะ หลายคนน่ะชอบถามว่า เฮ้ย รถมือสองต้องดูอะไร ต้องดูว่าชนไม่ชนนะคะ แล้วก็การดูแลรักษาของเจ้าของคนแรกนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้ถือว่าเจ้าของดูแลค่อนข้างดีดูดิ อันนี้คือสมุดคู่มือที่ติดกับรถมานะคะ มีทั้งแบบอะไรเนี่ย ขอดูนิดนึงนะ สมุดคู่มืออ้างอิงฉบับย่อนะคะ โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ เยอะแยะไปหมด หืม นี่ คู่มือระบบ Sync สามอ๋อ นี่เป็นระบบของเครื่องเสียงนะ อันนี้อะไรอีกอ่ะ อ๋อ นี่คู่มือการใช้งานรถนะคะ FORD FOCUS นะคะเนาะ นี่นะ โอ้โห ครบ อันนี้อะไรอ่ะอ่านี่แหละ สมุดคู่มือการรับประกันและบริการค่ะ นี่นะดูข้างในนิดนึง ว้าว นี่นะคะ ขออนุญาตวางนิดนึงนะ คู่มือการรับประกันเนาะ โอ้โห เจ้าของ นี่ ครั้งล่าสุดนะคะที่เข้าศูนย์เนาะ นี่ มาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะ เดี๋ยวเราไปดูที่รถว่ามาอยู่ที่เท่าไหร่ แต่เขาเข้าศูนย์ตลอดการใช้งาน เดี๋ยวเราไปดูที่เข้ามาด้านในนะคะ เมื่อกี้ที่เราดูเลขไมล์สองหมื่นเนาะ เลขไมล์รถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร คันนี้เดี๋ยวมิ้นถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าก่อนนะคะ โอเค เช็คแล้วว่าเลขไมล์น่าจะตรงกันนะคะ กับในสมุดคู่มือรับประกันเนาะ คันนี้คือผ่านเจ้าของมาแค่คนเดียวเนาะ หน้าปัดหน้าจอตรงกลางนะคะ โอ้โห ดูค่อนข้างที่จะแบบว่า ก็ดูแบบของ Sony อะเนาะ รองรับ Apple CarPlay ด้วยค่ะ ขออนุญาตนิดนึง ขออนุญาตเบาแอร์ก่อนนะ นี่ เราปรับแบบว่า ให้มันแบบว่าออโต้นะคะ เออ มันก็ตามอุณหภูมิ แรงแรงไปนิดนึง โอเค นะคะ อากาศหมุนวนในรถ อ่ะ ดูหน้าจอนี้นิดนึงนะคะ หน้าปัดหน้าจอตรงนี้นะคะ เราสามารถทัชสกรีนได้นะคะ ดูข้อมูลในรถได้กดนะคะ ดูกล้องได้นะคะ คันนี้ได้ข่าวว่าเขามีกล้องถอยนะคะ ขออนุญาตลองดูกล้องถอยนิดนึง เออกล้องถอยค่อนข้างชัดนะคะ ไม่พอนะ คันนี้นะคะเขามีระบบช่วยจอดด้วยนะคะ เออส่วนตัวไม่ค่อยใช้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันช่วยจอดมันช้านิดนึง เป็นคนใจค่อนข้างที่จะรุนร้อนรุนแรงนะคะ ก็ถอยจอดเองสบายใจกว่านะคะ <laughs> จริงๆ แต่เขามีแถบมาให้มานะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบชอบรออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบใจเย็นอย่างเงี้ย ก็ลองใช้ระบบช่วยจอดจอดได้นะคะเนาะ แล้วก็นี่เป็น park sensor นะคะ เซนเซอร์ด้านหลังนะคะ เซนเซอร์แบบประมาณว่าถอยจอด หรือว่าเซนเซอร์ด้านหน้าด้านหลังนะมีหมดเลยนะคะเนาะ แล้วก็ระบบการขับขี่คันนี้นะคะ เขาให้เกียร์มานะคะ ตัวเนี้ยเป็นเกียร์ที่เป็นแบบ torque converter หก จังหวะนะคะ ซึ่งจริงๆก็เป็นเหมือนเกียร์ออโต้นั่นแหละ แต่ว่าเราสามารถปรับให้มันเป็นเหมือนเกียร์ อ่าเขาเรียกว่าโหมดสปอร์ตนะ ให้มันเป็นเหมือนเกียร์ธรรมดาได้นะคะ ซึ่งถ้าเราปรับโหมดสปอร์ตแล้วเนี่ย เราสามารถปรับนี่ตรง paddle shift นี่เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม มันแล้วแต่ความเร็วของรถ นี่ขออนุญาตเลื่อนลงไปแล้วกัน นี่นะคะ หนึ่ง สอง นี่ปรับตรงนี้ได้ แต่มันต้องขับเร็วกว่านี้อ่ะนะ เกียร์หนึ่ง เกียร์สองอยู่ออกตัวนะคะ ดูทางด้านนี้นิดนึงนะ ตัวนี้นะคะ เราจะขับรถไปเติมน้ำมันนะคะขออนุญาตขับเป็นแบบธรรมดาก่อนนะ ตัวนี้นะคะ ก่อนขับนะคะ ขออนุญาตแนะนำนิดนึงในฟังก์ชันของพวงมาลัย พวงมาลัยก็แบบทรงสปอร์ตนะ เออ ตัวเนี้ยนะคะก็ให้มาทั้ง Limit Control นะคะ ตรงนี้กดได้ Limit Set ได้นะคะ Cruise Control ได้ไหม ได้ว่ะ เออ มี Limit มี Cruise นะคะ ตรงนี้นะ ซึ่งเซตกับตรงนี้ได้เลย แล้วก็ฝั่งนี้ไว้ทำอะไร ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือนะ อ๋อ ไว้ดูทริปค่ะ ในหน้าจอตรงกลางนะคะ เรากดทริปได้ โอ้ยน้ำมันจะหมดจริงๆ เดี๋ยวมิ้นขออนุญาตไปเติมน้ำมันก่อน ซึ่งข้อดีของคันนี้นะ เขาเติม อี แปดสิบห้า ได้นะคะเนาะ เดี๋ยวเราไปเติม อี แปดสิบห้า กัน เราไปหาเติมกันนะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ สั่งงานได้ด้วยเสียงนะคะ รับโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ค่ะ คันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนแล้วนะ สมัยก่อนเนาะ Ford จะแบบว่าเอาไอตัวเนี่ย ไฟเลี้ยวอะมาอยู่ด้านซ้าย ตอนนี้เขาอยู่ด้านขวานะคะ แล้วก็อันนี้ปัดน้ำฝนนะคะ ก็อยู่ด้านซ้าย โอเคได้อยู่ แล้วก็ไฟนะคะ หลายคนหาสวิตช์เปิดไฟหน้าค่ะ เปิดไฟตรงไหนก่อนน้องมิ้นนี่นะคะ ด้านล่างนี้นะคะเอ่อตรงนี้นะคะมีโหมด auto แล้วนะคะ มิ้นก็ปรับให้ไปอยู่ในโหมด auto นะคะเนาะตรงนี้ และตรงนี้ก็คือเป็นเร่งเสียงเร่งแสงในจอนะคะ dimming นะคะ ให้มันสว่างนะคะ จอตรงนี้นะหน้าจอตรงกลางเป็นจอ เอ็ม ไอ ดี เนาะจอมิดนะคะ เร่งเสียงเบาเบาเร่งแสงเบาแสงได้นะคะเนาะอันนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกโอเค ล็อกรถล็อกตรงนี้ นะคะ อยู่ด้านขวามือของเรา แล้วก็พับกระจกนะคะ กระจกตรงนี้พับได้นะ สวิตช์อยู่ตรงนี้ เป็นสวิตช์เล็ก ๆนะคะ พับกระจกนะอ่าแบบนี้นะคะ มาตรงกลางก่อน ตรงกลางอันนี้อะไรช่องเปิดแอร์ปิดแอร์นะคะ ดึงบันลงตรงนี้ ตรงนี้แอร์นี้ปิดนะ เออ นะคะ แอร์แบ็กคู่หน้ามีสองใบ คนขับคนนั่งข้างนะคะ โหมดแอร์อยู่ด้านล่างนะคะ เมื่อกี้มิ้นปรับ auto มันก็จะแบบเร่งมาเลย เย็นแบบสะใจเลยนะคะ ซึ่งแอร์นะคะมันสามารถแยกฝั่งได้ซ้ายขวา นึกออกปะเห็นสีแดงสีฟ้าเนี่ยก็คือเป็นการแยก อุณหภูมินะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะเนาะนี่นะ มิ้นอยากจะเร่งก็เร่งได้ข้างนี้ ยี่สิบ ข้างนี้ สิบเก้า ก็ทำได้นะคะ โหมดแอร์กดตรงนี้ค่ะเนาะ ก็จะเป็นโหมดแอร์ขึ้นมาเออแอร์เท้าแล้วก็แอร์ส่วนทางด้านหน้านะคะเนาะเออได้อยู่นะตรงนี้ แล้วก็เครื่องเสียงล่ะ เสียงดีไหมขออนุญาตลองฟังเสียงเพลงนิดนึง อ้าวเร่งเสียงนิดนึงนะ ได้ ส่วนตัวคิดว่าได้นะ เครื่องเสียงโซนี่ระบบ Sync สามเนาะ อืมได้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วอยู่สองจุดนะคะด้านล่างก็มีนี่มาให้ด้วย เอาไว้ใส่ขยะเล็กๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราทดลองขับไปเติมน้ำมันกันเลยดีกว่าว่า feeling การขับขี่ของเขาจะเป็นยังไงบ้าง ชอบอย่างหนึ่งก็คือเบาะคนขับที่ปรับเป็นแบบไฟฟ้าได้ แล้วเบาะที่เป็นกึ่ง bucket seat นะ ก็คือโอบข้างตัว คือมันมีความรู้สึกให้เรารักษาหุ่น <laughs> คือถ้าเราอ้วนนะคะ มันจะนั่งเบาะแบบนี้ไม่สบาย ก็คือเบาะมันจะมีกับแบบโอบข้างตัวนิดนึง เวลาทำขับรถอะเราจะไม่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะคะ ไปหาเติมน้ำมัน อี แปดสิบห้า กันค่ะ อ้าว ตรงนี้ นี่นะคะ ทดลองขับ เดี๋ยวเราจะไปเส้นซูเปอร์ไฮเวย์นะคะ ให้ออกหน้าโมงจะรถติดเปล่าอ่ะ อืม อัตราเร่งดีนะ เอาจริง ความรู้สึกเหมือนขับรถยุโรปเลย แต่เราจะลองขับให้มันเร็วๆกว่านี้นิดนึง แต่ขออนุญาตไปเติมน้ำมันก่อนนะคะ อืม หาเติม อี แปดสิบห้า เราจะไปหาเติม อี แปดสิบห้า ปั๊มบางจากเนาะ ปั๊มปตทมีปะ อืม เดี๋ยวนะ เฮ้ย มีเซ็นเซอร์หน้าด้วยอะ ออปชั่นตอนออกมานะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าคู่แข่งทางการตลาดของเขานะ เทียบกับ Honda Civic นะคะเนาะ Civic ที่ออกมาตอนนั้นเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรง อันนี้คือแรงกว่าแน่นอนก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ อุ๊ย มาว่ะ สับเกียร์สี่เลยอะ หุ้ย พุ่งว่ะ หุ้ย พุ่งอะค่ะ พุ่งสู้มาก รอบต้นค่อนข้างที่จะดีนะ เอาจริง ไม่ ไม่รู้สึกเหมือนขับ Ford เลย รู้สึกเหมือนตอนนี้เหมือนขับ บี เอ็ม อยู่นะคะ เอาจริงๆ เพราะเราขับมาทุกคันแล้วนะคะ เรา feel feel มันจะใกล้เคียงกัน เออ ช่วงล่างมันได้ว่ะ feel เหมือนขับ บี เอ็ม จริง นี่เห็นปะ เวลาที่เราขับนะคะ เกียร์ ถ้าสมมติว่าเราใส่เกียร์ต่ำไปอ่ะ เขาจะมีนะคะ ในหน้าจออ่ะเป็นสีเขียวๆ เพื่อให้เราอ่ะสับเกียร์ขึ้นนะคะ ซึ่งสูงสุดนะคะ อยู่ที่หกเกียร์ ตอนนี้เราขับอยู่ที่เกียร์หกนะคะ นี่ แล้วชอบอีกอย่างหนึ่งคือรุ่นนี้เขาให้มาแล้วว่าเนี่ยเห็นปะ เรื่องความร้อนนะคะเนาะ นี่ มีมาให้แล้วนะคะ ในหน้าจอตรงกลางเลย เออ นี่คือได้อยู่ นะ เออ เราสามารถขับเป็นโหมดแบบเกียร์ธรรมดาก็ได้ หรือขับเป็นโหมดแบบ D ธรรมดานะคะ โหมด โหมดเหมือนเกียร์ออโต้อะ คือเอาไว้สำหรับเปลี่ยน feel เนาะ เราอยากที่ขับให้แบบซัดโหมด S นะ นี่ เราจะไปหาเติมน้ำมันกันค่ะ อ่า ขอไปเติม อี แปดสิบห้า ให้มันหนักสาแก่ใจนะคะ นี่นะ แล้วก็จริงๆแล้วนะ รถรุ่นนี้นะคะ เขาทำมา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงเนาะ แรงม้าจริงๆอาจจะเยอะกว่านี้ แต่ด้วยความที่ว่าเขาต้องไปจูนเครื่องให้มันสามารถเติม อี แปดสิบห้า ได้ เอ้า เขาไม่ให้ไปอ่ะ ข้างหน้าก็ได้ จูนให้เติม อี แปดสิบห้า ได้นะ มันก็เลย ม้ามันก็เลยหายไปอยู่ที่สองตัวอ่ะ นี่ ชอบว่ะ ชอบ ชอบตรงที่ว่ามันเตือนให้เราอ่ะ สับเกียร์ขึ้น เออ เราก็สับเกียร์ขึ้นไปเลยสิครับ นี่นะ นี่เรามาลองเส้นเลียบรถไฟนะคะ เออ จริงๆจะมีปอบางจากสุดเส้นนี้ เห็นปะ พอเกียร์มัน มันต่ำไป เขาก็จะให้ขึ้น เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เห็นสีเขียวๆปะ เนี่ยในหน้าจอจะมีสีเขียวๆขึ้นมานะคะ เออ อัตราเร่งค่อนข้างดีนะคะ เอาจริงๆเหมือนขับ บี เอ็ม เลย ซีรีส์หนึ่งอ่ะ หนึ่งหนึ่งหก ไอ อ่ะ feeling การขับขี่แบบเดียวกันเลยนะคะ โค้ง โค้ง โค้งก็กอดอยู่นะ พยายามโค้งแบบโค้งเบาๆ แต่ต้องเป็นโค้งที่มันโค้งกว่านี้ มันไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่นะคะ เออ อัตราเร่งดีอะ แล้วรู้สึกความเกาะถนนคือได้ แล้วเวลาที่เราขับไปนะคะ กี่กิโลเมตรต่อ ลิตร นี่ มีอยู่ในหน้าจอ ซึ่งถ้าเป็นคนซีเรียสเรื่องแบบว่าจะเกินเติมน้ำมันอะกลัวมันเปลืองอะไรเงี้ย นี่ น้ำหนักเท้าเรานะคะ กับการขับขี่จะได้กี่กิโลเมตรต่อลิตรเขาขึ้นให้แบบเรียลไทม์เลย อยู่ในหน้าจอนะคะ นี่ เนี่ย แล้วก็กะให้ด้วย นี่ไง นี่นะ ฟิว นะ รู้สึกว่ารถติดเกินไป มิ้นขออนุญาตสลับ ให้เป็นโหมดธรรมดา ดี มิ้นก็แค่ดันขึ้นมานะคะ อยู่ในโหมดดี เห็นปะ มันก็ จะ ปรับเกียร์ให้อัตโนมัติ เออ ซึ่งอันนี้เป็นคนสำหรับใครที่แบบว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ่อยๆอ่ะ สลับได้นะคะ เออ เพื่อขับทางไกล เพราะว่ารถ segment เนี่ย เป็นรถที่ขับได้แบบทางไกลก็ได้นะ เพราะว่าคู่แข่งทางการตลาดของเขาก็คือเป็น Honda Civic นะคะ เอ่อ Toyota Altis เนาะ Mazda สาม ซึ่งทุกตัวอะเครื่องอ่ะจะใหญ่กว่า นะ แต่ว่าตัวเนี้ยเครื่องได้แรงม้าไง นึกออกปะ แรงม้าคือค่อนข้างที่จะดี แรงม้าคือเยอะกว่าเพื่อนแล้วนะคะเนาะ ถ้าอยากได้แบบสมรรถนะขับมันๆนะทางไกล อันนี้แนะนำคันนี้เลย อืม ฟังก์ชันให้มาค่อนข้างที่จะครบ เพราะว่าตอนออกใหม่ๆเนี่ยราคาล้านเกือบล้านเอ็ดเนาะ พอๆกับกับ Civic เลย อืม แต่ด้วยความที่ว่าในประเทศไทยเนาะ เอ่อ การตลาด Ford เนี่ยมันไม่ได้แบบเก่งขนาดนั้น คนไทยก็ยังมีค่านิยมในเรื่องของ Honda Toyota อยู่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้สมรรถนะ มิ้นบอกเลยว่าเราเป็นเจ้าของมือสองอะเราไม่ขาดทุนเท่ามือหนึ่งหรอก นึกออกปะ คือราคามันหายไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ราคาน้องอยู่ที่เท่าไหร่เองอะ สี่เก้าเก้าเนาะ เออ ออกใหม่มาล้านเอ็ดอะ สมรรถนะทุกอย่างที่ล้านเอ็ดมายังไง สี่เก้าเก้าก็ยังคงอยู่อย่างนั้นนะคะ เออ ทุกอย่างยังคงอยู่เหมือนเดิม ถามว่าคล่องตัวไหมขับในเมืองเนี่ย มิ้นขับพาทุกคนมาในเมืองเนาะ เส้นเลียบรางรถไฟ ตรงนี้สถานีรถไฟละ ก็ ก็ยังรู้สึกว่าแบบก็ได้อยู่นะ ถ้าเป็นรถเก๋งไซส์กลางอะ เออ หรือว่า C segment เนาะ แถวบ้านเรียก C seg เรียกไซส์กลาง แต่ว่าคำศัพท์เขาจะเรียกว่า C segment ใช้ได้นะ เลี้ยวคม แล้วก็เกาะถนน มีความรู้สึกตอนเนี้ยขับ บี เอ็ม หรือเปล่า feel เหมือนขับ บี เอ็ม จริงๆ เพราะว่าส่วนตัวขับมาหมดแล้วนะคะ ขับ ขับทั้งเบนซ์ทั้ง บี เอ็ม เนาะ คือที่บ้านเราขายเนี่ยเราต้องทดลองขับทั้งหมด เรารู้สึกว่าสมรรถนะคันนี้การขับขี่อะแบบเนี้ยเหมือนขับ บี เอ็ม อืม เพราะว่า อัตราเร่งอะรอบต้นอะไม่ต้องรอ มาเลย นี่ปั๊มตรงนี้มันมีปะวะ อี แปดห้า เนี่ยเหมือนจะมีบางจาก ขอลองหน่อย ทุกคนหนูไปแล้วฟิว นี่ มีปะ มี นี่ไง เขามี อี แปดสิบห้า มีไหม มีปะวะ อ๋อ ไม่มี <laughs> ไม่มีว่ะ อ๋อ ต้องไปซูเปอร์ แต่มี อี ยี่สิบ อ่ะ อี แปดสิบห้า มีตรงนู้น โอเค ทุกคนเราต้องเติม อี แปดสิบห้า ให้ได้ ดูก่อน เหลือพอปะวะ อ่ะ เหลืออยู่ สิบแปด กิโล มันเป็นปั๊มเติมเองประหยัดกว่า เห็นปะอ๋อ มันเขียนติดนี่นี่นี่ซูเปอร์ไฮเวย์ อ้าว ราชเชียงแสน อ๋อ ไม่ใช่แถวนี้ โอเค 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 ได้ เราจะต้องไปเติมหาเติม อี แปดสิบห้า ค่ะ อันนี้เติม อี แปดสิบห้า ได้ จริงๆอ่ะ ความจุถังน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้า ลิตรเนาะ คันนี้เนาะ ถ้าเติมน้ำมัน อี แปดสิบห้า ได้ ห้าสิบห้า ลิตรจะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะลองคำนวณดูนะ แป๊บหนึ่ง มันเยอะจังเลยอะค่ะ วันนี้เรามาทดลองขับกันตอนสี่โมงครึ่งเนาะ ก็เขากลับบ้านกลับช่องกันแหละ แต่เราอยากจะลองใช้ชีวิตกับรถคันนี้ดู ไปไหนนะคะ ไปไหนค่ะ โอเคค่ะ ไปได้แล้วค่ะ นี่ นี่ก็คือไปหาเติม อี แปดสิบห้า นะคะ เพื่อทดลองขับให้กับทุกคน น้ำมันเหลือเท่าไหร่แล้วนะ พอไหมนะ ถึงมาไหมนะอ่าถึงไหมนะ ถึงไหมนะ ภาวนาให้ก่อน อธิษฐานเอาเด้อ ถึงนะคะ เห็นปะถ้าหมดจริงๆอ่ะได้ยี่สิบสองลิตร ยี่สิบสองกิโล จากนี้ไปถึงปั๊มยังไงก็ไม่ถึงนะ ยี่สิบสองกิโลไม่ถึง สักโลสองโลอะยังไงเราต้องได้เติม อี แปดสิบห้า ให้ได้ เออ เพราะว่าเขาบอกว่าเติม อี แปดสิบห้า ได้เราก็ต้องเติมให้ได้ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงใกล้ถึงปั๊มละปั๊มอยู่ข้างหน้านะคะข่าวดีสำหรับลูกค้าที่ซื้อคันนี้มิ้นเติมน้ำมันให้เลยเต็มถังย้ำนะ ไม่ว่าจะดูอยู่ใน YouTube หรือว่า Facebook นะคะ คันนี้เติมน้ำมันให้ไปเลยเต็มถังนะคะ เออ ตัวนี้ซื้อสดลดให้ได้อีก แถมน้ำมันให้อีกเต็มถัง แถมของแพงไปเลยนะ เออนะคะ เติม อี แปดห้า ให้เต็มถัง อยากรู้อะอยากรู้ว่าเติม อี แปดห้า เต็มถังเท่าไหร่นะ ตัวนี้ก็หมดเกลี้ยงแล้วจริงๆ เกลี้ยงจนแบบส้มอะไฟส้มไฟแดงอ้อมอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ปั๊มมันอยู่ข้างหน้าเราครับ คือยังไงกันก่อน เออ ยังไงก่อน โอเค โอ้ ทุกคนคะ ทุกคนคะ โอเคค่ะ โอ้ย รถเยอะนะคะ อ่า ขอสับโหมด S หน่อยได้ไหม นี่เว้ย น้ำมันก็ไม่มี <laughs> ก็ปั๊มน้ำมันมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย เนี่ยเอาให้มันถึงปั๊มก่อน นี่เว้ย ได้เว้ย นี่ นี่ปั๊มอยู่ข้างหน้านี้แล้ว ทุกคน อย่าขวาง อย่าขวางทุกคนอย่าขวางเราจะไปปั๊มน้ำมัน นี่ อ๋อต้องเติม อี แปดสิบห้า ให้ได้ ถังน้ำมันอยู่ฝั่งไหนอะฝั่งคนขับใช่ปะ ใช่ อี แปดสิบห้า อยู่ที่ World สามสิบห้าบาทจุดหนึ่งเก้านะคะอ่ะก็ถือว่าถูกที่สุดละอะถ้าถูกกว่าห้าบาทต่อลิตร E แปดสิบห้าไปทางนี้ได้ไหมอะ นี่ไง เจอแล้วครับ นี่ครับ เออเอาไปเลยครับ เต็มถัง โอเค เราเติมมันก่อน จริงๆอะถ้าเราปลดล็อกปุ๊บก็เขาก็สามารถเปิดจากด้านข้างได้เลยนะคะ ถูกไหมทางขั้นนี้แหละถูกแล้ว โอเค เราเติมน้ำมันแล้ว แล้วเราจะเซตศูนย์นะคะ ไม่ ขออนุญาตเซตก่อน เซตยังไง เอ้ย กดค้างได้ไหม นะ trip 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 computer โอเค hold to reset ค่ะ ใช่ วิธีการ reset trip นะคะ ก็คือกดค้างไว้ อ่า reset trip แล้ว โอเค เซตค่า trip ใหม่เป็นศูนย์ เราจะคอยดูกันว่า trip สองนะ ก็เหมือนกัน trip หนึ่งกดงี้ trip สองก็ นี่ไง นี่ trip computer trip สองก็เหมือนกันกดนะคะ reset ให้เป็นศูนย์ให้หมดเลย อ่า นี่นะ ทริปสองก็เหมือนกัน นี่พอเติมมันเข้าไปมันก็จะขึ้นว่ะเฮ้ยมันได้อ่ะ มันได้อยู่นะ นี่นี่ทริปมินจะเซตให้เป็นศูนย์ให้หมดเลย โอเค to reset กดค้างไว้นะคะ ก็คือเป็นการ reset trip ให้เป็นศูนย์โอเค มินเซตศูนย์หมดเลยทั้งคู่นะคะ นี่ข้างๆนะ แล้วก็กดข้างๆแล้วก็ดู information ต่างๆ อ๋องี้เองเหรอก็ไม่ยากนะเนี่ยอ๋อ นี่ มีกุญแจด้วยอ่ะ มีเรื่องเกี่ยวกับกุญแจด้วยนะ อืม คือจริงๆอ่ะเป็นเหมือน immobilizer key เนาะ คือกุญแจเป็น keyless go ได้เลย ก็คือเวลากุญแจรถนะคะ นี่ นี่คือกุญแจรถนะ นึกออกปะ ถ้าสมมติว่าเราเอากุญแจติดตัวเราไป เราสามารถกดล็อกที่ประตูฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้หมดเลยนะ นี่ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ในหน้าจอนี้ด้วยนะคะ นี่นะ เกี่ยวกับระบบต่างๆ มันจะขึ้นในหน้าจอ เออ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นี่ อืม setting ต่างๆ setting ระบบนะคะ ก็กดตรงนี้ เอ้ย ถือว่าใช้งานไม่ยากนะ อะ ระบบช่วยการขับขี่ของคนขับมีอะไรบ้างนะคะ อ๋อ park lock โอเค ไม่ได้ใช้ นี่ เซตระบบรถต่างๆ ไฟ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ มีระบบช่วยจอด เออ ไว้กดเล่นได้นะทุกคน มันดูเหมือนมีของเล่นให้เล่นเยอะอะ เออ lane sensing มีเซ็นเซอร์ปัดน้ำฝน นะตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราคงจะได้ใช้แล้วล่ะ ก็คือดูทรงฝนตกแน่นอนนะคะ เติมมันเสร็จแล้วเหรอ พันเจ็ดเองอะ คน เฮ้ย
มีแค่ถึงพันแปดก็เลยให้ลูกค้าสองขวดนะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบค่ะ
ก็ พันเจ็ดร้อยสี่สิบเนาะ
ค่ะ
ขอบิลด้วยนะคะ
เป็นมีเงินสดหรือภาษีคะ
อ่า เป็นบิลเงินสดก็ได้ค่ะ
เป็นเงินสดธรรมดานะคะ
ค่ะ ทุกคน คือเมื่อกี้ที่เราอ่านข้อมูลมาใช่ปะ มันคือความจุถังน้ำมัน ห้าสิบห้า ลิตร แต่ที่เราขับมาก็คือมันก็ขึ้นไฟแดงแล้วเนาะ อ่ะ เราดูนี่เราเติมไปนะคะ เกือบ ห้าสิบ ลิตรเนาะ ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท ถ้าแสดงว่าตอนที่หน้าจอบอกว่าน้ำมันหมด ถังเนี่ยจะมีน้ำมันเหลืออยู่ประมาณ ห้า ลิตร อ่า เรารู้แก้วมันละ นี่ ก็คือสามารถไปได้อยู่อะ เอาจริงๆ เออ เหลือประมาณ ห้า ลิตร คือก็ไม่ได้หมด หมดแบบหมดลึหมดลึงหรือเสี่ยงหรือเสี่ยงลึงเลยอะนะคะ มันก็ยังพอมีอยู่ เออ ค่ะ โอเค เรียบร้อย อุ๊ขอบคุณค่ะ รู้สึกรวยปะ เติมมันเต็มถังอะ ไม่เคยรู้สึกรวยขนาดนี้มาก่อนเลยนะ เอาจริง <laughs> โอเค เติมมันเสร็จแล้วนะคะ ล็อกรถก่อน โอเค เซตศูนย์ใหม่ ทริปใหม่มาแล้ว โอเค เราจะเริ่มเดินทางกลับบ้านกันเลยจ้า โอ้โห รู้สึก รู้สึกปลอดภัยกว่าเมื่อกี้เยอะจริงๆ ปั๊มนี้มีที่ชาร์จ อี วี ด้วยนะ นี่ เออ แต่อย่าเลย ช่วงนี้เรายังคงความกลัวรถ อี วี อยู่เบาๆ เพราะว่าอะไหล่แพงเหลือเกิน นะคะ จริงๆ ใช้รถไฟฟ้านะคะ ใช้ได้ประหยัดน้ำมัน แต่ว่าระวังเรื่องอะไหล่ อย่าให้มันได้พังล่ะ หนาวเลยนะคะ อ้าว น้ำมันเต็มแล้วปุ๊บ โหมด S มาแล้วค่ะ โอเค เราจะกลับบ้าน โอ๊ย โทษ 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 ผิด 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 ขออนุญาตเข้าซูเปอร์แล้วนะ นี่ ปรับเกียร์เลย ว้าว รถเยอะจังเลยอ่ะ ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ขอเข้าหน่อยค่ะ มาแล้วอืม รอบก็มา รถ มันขับ บี เอ็ม Series หนึ่ง มีความรู้สึกเหมือนขับ บี เอ็ม อยู่ในรถ Ford เฮ้ย มันขับดีว่ะ พุ่งว่ะ อัตราเร่งแรงรอบต้นนี่คือดื้อ ไหวแล้ว นี่นะคะ โอ้โห ซัดมาแบบ เฮ้ย ปัง มันปัง มันปัว มันปัง พุ่งว่ะ พุ่งอย่าง บี เอ็ม เลย สุดปังค่ะทุกคน เอ้ย นี่ฉันขับ Ford หรือฉันขับ บี เอ็ม เนี่ย มา ลอง cruise หน่อยสิ มีปะเนี่ย cruise control limit control เซตได้ปะเนี่ย ไหนดูซิ นี่ไง อ๋อ limit นี่ไง นี่ เซตกิโลแล้วเว้ย อ่ะ เอ่อ บวก อ่ะ แปดสิบเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ อ่ะ นี่ set limit ไว้ set cruise ไว้ที่ เก้าสิบสอง อ่ะ ปล่อยคันเร่งละ ไปนะ ขับดี set cruise ได้นะคะ นี่ เรา set cruise ไว้ที่ เก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้คือมินก็ปล่อยขาเลยค่ะ เนาะ เอ่อ ตอนนี้มันจะเลิกทำงานก็ต่อเมื่อเรา กดเบรก มันหายไป กดใหม่ตรงนี้ เซตใหม่ กดตรงนี้ใหม่ มันเริ่มที่ เก้าสิบ มิ้นคุมไว้ที่ เก้าสิบ นะคะ เพราะว่าไม่อยากได้ใบสั่งเยอะ <laughs> นี่นะ แล้วก็ใส่โหมดดีนะ วันนี้นะคะ อ้าว แต่ถ้าเกิดว่ามิ้นคะ น้องมิ้น น้องมิ้นอยากจะ cancel นะคะ กด cancel ค่ะ หายค่ะ เหยียบได้เลยค่ะ ก็จะไม่ที่ เก้าสิบ แล้วนะคะ เนาะ แต่เพื่อความที่เราจะไม่ได้รับใบสั่งนะคะ กดใหม่ค่ะ เก้าสิบ ค่ะ นะคะ นี่นะคะ นี่ เห็นปะ ก็เป็นฟังก์ชันให้เราขับรถทางไกลได้ดียิ่งขึ้นนะคะ หรือว่า Limit Control นะคะ เอาจริงๆ ฟังก์ชันที่มีนี่เหมือนอยู่ใน บี เอ็ม เหมือน Benz เลยนะ Limit มินก็กดด้านบนนี้นะคะ ของพวงมาลัยเนาะ นี่ Limit Set นะคะ มินขออนุญาต Set Limit Control นิดนึง นี่ไง Limit กด Limit ตรงนี้นะ แล้วก็กด Set บวกลบนี้นะ หกสิบห้า ไม่เกิน หกสิบห้า มินเหยียบคันเร่งก่อนนะ เออ แม่งไปไม่ถึงแล้วว่ะ มันติดที่ หกสิบห้า ว่ะทุกคน นี่นะคะ เซตกด limit ตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ เออ ก็ได้นะ เป็นฟังก์ชันที่อยู่ในรถ Ford แล้วเหมือนอยู่ใน บี เอ็ม เอาจริงๆ ถ้าสมมติว่าเรางบไม่ถึงที่จะเล่น บี เอ็ม แล้วอยากได้ feel เหมือนการขับ บี เอ็ม นะ ซ้อมก่อน ซ้อมป่ะ นึกออกป่ะ คือเราอยากจะซ้อมขับ บี เอ็ม อ่ะ มาลอง Ford Focus คันนี้ได้ พูดจริง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงอ่ะ แรงมาก็พอๆกับ พวกตัวนั้นเลยนะ บี เอ็ม อ่ะ เออ เออจริงๆ บี เอ็ม Series ห้า แรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่า เก้าสิบ เออแรงม้าพอๆกับเขาอะราคาเบานะคันนี้ สี่เก้าเก้า นะคะทุกคน คือเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น เบื่อละก็ออกออก set limit ก่อนเถอะขับเป็นปกติเถอะนะรถเยอะ นะคะเนี่ยคุมได้เออมันได้จริงๆ ถ้าอยากได้นะคะบอกเลยถ้าทุกคนอยากได้feeling การขับขี่เหมือนรถยุโรปเบนซ์ บี เอ็ม นะ บอกเลยว่ามันเหมือน บี เอ็ม มาก ในฐานะที่เป็นคนที่เคยขับมาทุกค่ายนะคะ เพราะที่บ้านขายรถนะ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนบ้านไม่ได้รวยแต่บ้านขายรถนะคะ ลองขับมาหมดแล้ว ตัวเนี้ยมิ้นให้ความคิดเห็นว่า feeling ของการขับขี่เหมือนขับ บี เอ็ม Series หนึ่ง เหมือน หนึ่งหนึ่งหก ไอ ที่เรามีนะ แต่ว่าแรงม้าด้วยแรงม้าที่เขามีเยอะร้อยประมาณ ร้อยแปดสิบ แรงอะ่ะ ก็แรงม้าพอๆกับซีรีส์ห้าเลย เพราะว่าแรงม้าซีรีส์ห้ามันอยู่ ร้อยแปดสิบหกอ่ะ ร้อยแปดสิบสี่ กับ ร้อยเก้าสิบ เออแรงม้าให้มาพอๆกันกับซีรีส์ห้าเลย เป็นรถที่แบบว่าเฮ้ยเกินคาด เกินคาดมันคุ้มค่ามากเลยอะถ้าสมมติว่าเป็น Civic เนาะก็ร้อยเจ็ดสิบกว่าก็ยังไม่ถึงนะ แต่ตัวเนี้ย พอมาเป็นมือสองแล้วราคามันเบาลงไงนึกออกปะเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นในราคาแค่เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ไมล์สองหมื่นเก้าพันแท้ด้วย กล้าพูดได้เลยว่าไมล์น้อยที่สุดในตลาดแล้วก็เจ้าของเดิมรักษาค่อนข้างดี ย้ำว่ามีแค่ชิ้นเดียวคันเดียวเท่านั้น ใครที่อยากมาเป็นเจ้าของนะ ขออนุญาตใบหน่อยสินะคะ อ่าตากล้องขอมาแล้วค่ะนะคะนี่ อยากมาเป็นเจ้าของจองก่อนได้เลยนะคะ สี่เก้าเก้า ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ลูกค้าคันนี้ไม่มีเครดิตฟรีดาวน์ได้เลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมิ้น add ไลน์หามิ้นนะคะ ที่ไลน์ at sign K H O N C M หรือโทรหามิ้นนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก ศูนย์ สี่ หนึ่งถึงสอง นะคะ ยังไม่พอคันนี้แถมน้ำมันให้เต็มถังไปเลยนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่ดูใน YouTube หรือ Facebook รีบจองก่อนและเป็นเจ้าของก่อนได้เลยค่ะ